ก็เปิดมาด้วยการสั่ง Delivery เลยนะทุกคนนี่ ข้าวมื้อแรกของวันคือตอนเย็นงงมาก ก็อันนี้สั่งมาจากในแก๊ปเหมือนเดิมร้านนี้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ คือเอาจริงป้าเราอะไม่ชอบแบบว่าออกไปกินข้าวข้างนอก ปกติก็จะแบบชอบสั่งมากินในห้อง แต่ว่าคลิปนี้เราก็จะพยายามในการ ออกไปกินข้าวข้างนอก โคตรเยอะ ทุกคนมันคือแบบ100อะดูดิ ชิมกันเถอะ อันนี้จะเป็น เยอะมาก เดี๋ยวนะ คือมันแบบเยอะจนจะทะล้นทะลักออกมาแล้วอะดูดิ เป็นข้าวไข่ข้นหมูโคชูจัง ข้าวไข่นุ่ม ข้าวไข่ข้น something แต่ว่าเยอะมาก ให้เยอะสะใจมาก แกคือเยอะมากไม่ได้โกหกจริง คือแบบ ข้าวเยอะเกินมันจะหมดได้ไงอะ เอาไข่ข้น <laughs> เอาไข่ข้นไข่นุ่มมาใส่ด้วย ทุกคนเราได้ทำการไปซื้อสิ่งนี้มา มันคือชีส ทาร์ตชีสเค้กหน้าไหม้ครีมสดสตรอเบอรี่ครีมสตรอเบอรี่อะไรไม่รู้ แต่ว่าจากร้านนี้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ คือเขาเป็นร้านที่แบบทำขนมส่งในมธ.เว้ย ค่าส่งฟรี ส่งในมธ.เท่านั้น หรือว่าแบบละแวกก็จะเพิ่ม ค่าส่งไปตามระเบียบนะคะ ทุกคนดูดิ ร้อยหนึ่งอะประมาณ100นี่ดูดิ ตอนแรกจะสั่งแบบว่าชีสพายมะม่วง แต่ว่ามันหมด คืออันนี้น่าจะ ไม่ต้องออกแล้ว จิ้มทางนี้แหละ เฮ้ย อันนี้จะเป็นส่วนของชีสเค้ก แล้วก็อันนี้เป็นครีมสตรอเบอรี่ อร่อยนะ พูดไปเล่น ดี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  แล้วคือ IG เขาร้านน่ารักมากแบบคุมโทน แบบตัวชีสเค้กอะมันเป็นชีสเค้กที่แบบอร่อยไม่เลี่ยน แล้วครีมอะก็เป็นครีมสดที่แบบมันพอจะมีรสสตรอเบอรี่อะ แล้วพอกินด้วยกันอะแล้วมันจะแบบ นุ่มๆอะแบบนุ่มๆนัวๆไม่รู้จะอธิบายยังไง หมดภายใน3นาทีค่ะ ไปลองได้ เอา dark โกโก้แก้วใหญ่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาหนีฝนอยู่ในร้านห้องแอร์เฮ้ยจริงหรือเปล่าทาเองนะคุณแม่
ดูแบบสุขภาพดีอะ
แต่ตอนทานนี่ไม่ชอบเลยนะ
อ่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่รู้ว่ามันดูแบบแก่ปะ
มันเข้ากับแกนะเว้ยไม่แก่นะ
หรอวะชมก็แย่ โดนแสงเหลืองคือส้มเลย นี่ทุกคนเราว่าเราจะกิน fish and chips แต่สเต็กหมูก็น่ากิน อะไรดีวะ กินอะไรดี มีแกง อุ้ยมี frozen ด้วย
อันที่ทำไมมึงลงรถว่าสกุชชี่
ชีจะซื้อสกุชี่หรือเปล่า
เหรอ
เอาเบอร์เกอร์ปลาค่ะ กับมันบด เอา fish and chip ค่ะ แล้วก็เพิ่ม cheese ball ค่ะ
เอาสเต็กไก่อบชีส
พี่บอกเลยนะคะว่า มองไม่เห็นเอง ทุย ขอห้ามเราเล่นนะกลัวเราเหรอ
ตาไหน
สีอะไรอะ
สีแดง
อูโน อะไรวะ อูโนไปสองทีแล้วยังไม่ลงเลยพี่
อะไรของมึง
อยู่เล่นกันไปยาวๆไป
เออ
ทราบเหรออันนี้คือฉันได้เล่นไหม
ใช่นาย
ใช่เพราะว่าห้าม ตาใคร
สีเขียว อันนี้มันคือวนไหนวะ
วนนี่เมื่อกี้สีอะไร สีนี้นะคะ เนี่ยดูดิดูดิ เข้ามาแล้
มันไม่มีใครมีสีเหลือง
ว
อะไรน้ำทิพย์มึงเปลี่ยนสีไป
มีชีสบอลแบบนี้
มึงต้องคิดได้แล้วนะ
เป็นไฟ
สับยังไง ก็มันใหญ่
ถ่ายหน้าเขาด้วย
อ่ะมา
เฮ้ยอร่อยมาก หรอ
ชีสบอลเดี๋ยว
ได้ไหม เย้ หมดแล้ว
มาที่ฉัน
ใครแพ้ แล้วคือน้ำทิพย์อะได้แต่ไอตัวแบบตัวเนี้ยตัวพิเศษ
จะเก็บไว้
มากมันเลิศอยู่ ตึงตึง มีเกมด้วย นี่นะคะ
เดี๋ยวฉันขอตามไปได้ไหม
นี่นะคะ
ฉันขอไปกินยาที่ห้องก่อน
ได้ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปกินขนมกันแล้วเข้าตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ย ได้ดิได้ดิ
ได้ปะวะ
ได้ดิทำไมจะไม่ได้วะ
เออได้มันเขียน
ก็เปิดไปเลย
อันนี้ชาเขียว แต่น่าจะไม่อุ้ยอันนี้น่ากิน
อะไรอ่ะ
ภาษา JC อาจจะไม่
อาจจะยังเดี๋ยวผมมาบ่อย
อาจจะยัง
เอออาจจะยัง
อาจจะยัง
อาจจะยัง อาจจะยัง
กับกูให้เลยเนี่ยได้ยิน
เออ
เออ
บ่อยมาก
แม่งมีอยู่แค่ในคณะเราทำไม
ก็คือไม่นั่นแหละแต่ว่าอยากแบบประนีประนอมก็เลย
อาจจะยัง
อาจจะยัง
ใช่
เอางี้นะนอนอ่ะคือนอนพุงยังป่องอยู่
คือเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยหารกับเพื่อนตกคนละ52 บาท นี่ให้อ่ะ อุ้ยหอมมากแม่ อะไรอ่ะ
อุ้ยหอมจริง
ดีนะ
กล้วยหอมอ่ะกล้วยหอมแน่นอนเพราะว่ากลิ่นหอม
เอากล้วยอ่ะ
อันนี้ของ อาจจะไม่หมดแต่ไม่เป็นไร
มาเมา
ใช่เราแบบซื้อ moment ของฉันเจอเว็บละอืม หวานอร่อย อืมเอาเลยเอาเลย
ละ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 
อุ้ยเนี่ยแหละเขาเรียกแบบปังเย็นเนี่ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ย
นี่นะคะทุกคน ใหญ่มากเท่ามือ
มันเอียงปะวะ อันมีแฟนป้าย
ชิ้นเกรงใจเหรอ เร็วกินเร็วน้ำทิพย์
อิ่มมาก เร็วมิ้ว
ไม่มีกินละทุกคน คือเมื่อวานเรากินเป็นข้าวหน้าใช่ไหม ข้าวหน้าไข่ข้น วันนี้เป็นมาม่าที่แบบร้านเขาขายแบบหลักๆเลยเว้ย นี่ทุกคนดูดี น่ากินป่ะ โหโคตรอะ ทุกคนคือนี่แบบ ไม่ได้อยากทำให้หิวนะเว้ย แต่แบบใครอยู่มธนะคะ ลองค่ะ สิ่งนี้ค่ะ ต้มยำสไปซี่อะไรไม่รู้ หมูนุ่ม ผัดหมูนุ่ม ลอง นี่ทุกคน คือมันจะเป็นรสมาม่าแบบ รสต้มยำกุ้งที่ มีความแบบเผ็ดๆนิดนึง แต่ก็แบบนัวชีสไข่อะไรอย่างเงี้ย เป็นมาม่าแห้ง แล้วก็มีหมูนุ่มให้ แล้วเขาก็ให้เลือกได้ระหว่างไข่ดาวแล้วก็ไก่ป๊อป ไม่ก็ไก่อะไรสักอย่างนี่แหละ ชอบมาก คือตั้งแต่แบบ กินร้านมาม่ามา ชอบร้านนี้ที่สุด แบบ ทุกที่เลยไม่ใช่แค่ในมธ.อ่ะ แบบรู้สึกว่าร้านเขาแบบทำดีอ่ะ แค่80กว่าบาทกินตอนตีสามครึ่งอ่ะ ก็เลิศนะ สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยให้ดิฉันออกไปไหนเลยค่ะ ฝนตกช่ำดูท้องฟ้า นี่ทุกคนข้าวเช้าไหมวะ ตามเต้าหู้ไข่ยางมะตูมนี่เราใส่มาในโจ๊กคนอแล้ว แล้วก็มี อกไก่ น่าจะมีชีวิตรอดต่อไปได้นะ นี่ นี่นะทุกคนเฉาก๊วยนมสด 25 บาทหน้าหอทวิน มันเยอะมากอ่ะ ปกติเราไม่กินเยอะขนาดนี้นะ แต่แบบไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะไม่มีอะไรอ่ะ
ข้าวแกงกะหรี่ เราใช้ก่อนข้าวแกงกะหรี่
โอเค เอาข้าวแกงกะหรี่หมูทอดเพิ่มไข่เหมือนกันค่ะ ร้านโปรดพวกเรา
ไปกันเลย
นี่ฉันต้องกินแบบ
ไหนเอาใส่เลย
ใส่มายองเนสอะ
เฮ้ยจริงปะ
แต่ก็กินกับไข่เว้ยมันจะแบบนัวๆนี่วันนี้เรากินอะไรวะหมูทอดแกงกะหรี่
อ่า Yes เพิ่มไข่
ไข่ 55 บาทอะได้อยู่นะฉันว่า เอาไปกินอะไร
กินก๋วยเตี๋ยวเรือ
มันคือก๋วยเตี๋ยวเรืออะไร
เสียงอะ
หมูตุ๋น ไข่ยางมะตูม
เสียงไปเลยค่ะ เสียงไปเลยค่ะ
ปิดมื้อสุดท้ายด้วย Delivery เหมือนเดิมนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบหม่าล่าเสียบไม้อะทุกคน คืออร่อยมากแซ่บมาก ฉันแบบชอบมาก ชอบแบบเอามากินตอนแบบอ่าน final อะ เพราะว่าเขาเปิดดึกด้วย ไก่ย่างข้าวเหนียว นี่ชาตามือ นี่ทุกคน ให้ดูยังไงดี มันจะเป็น เห็ด อะไรวะเขาเรียกว่าอะไร เห็ดเข็มทอง ซื้อข้าวเหนียวมาด้วย แล้วก็ซื้อแบบหมูปิ้ง แล้วก็ไก่ย่างมา คือแบบ เอาจริงของกินในมธ.อะเยอะมากเว้ย แต่ว่า คือฉันอะ ไม่ใช่คนแบบชอบกินอะ ไม่ใช่แบบหากินอะแบบสายกิน ก็อาจจะแบบ แนะนำอะไรไม่ได้แบบ เลิศมาก แต่ว่าก็เป็นร้านที่แบบฉันชอบกินละกัน เอาแบบนี้ เป็นคนชอบกินอะไรเราก็จะกินวนๆอยู่แบบนั้นเว้ย จากที่เห็นมาม่าแกน่าจะเชื่อฉันแล้วว่าฉันกินวนๆอยู่แบบนั้นจริงๆ ถ้าแบบให้แนะนำโรงอาหารอะ ห้าโรงอาหารที่แบบ the best สำหรับฉันที่สุดคือโรง JC ไม่ก็โรงกรีน แต่ว่าโรง JC มันจะคนเยอะเว้ย ก็เลยแบบต้องแอบหนีคนไปโรงกรีนนิดนึง แล้วแบบ ฉันเรียนแถวบล.1ด้วยใช่ปะ มันก็คือกินโรงกรีนแล้วก็เดินไปบล.1ได้เลย ก็เลยไม่ค่อยได้เห็นฉันไปโรง JC ไง